ฮะ
สวัสดีค่ะ
ไปที่คลิปที่ห้าสิบ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนบ้าเห็ด
เอาที่
ชาแนล เอานี้ไปเก็บก่อนเพราะว่าจะตัดฟืนตอนเย็นเนี่ย
เออน่ะได้ น่ะเออยกยกขึ้นหน่อย ว้า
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 อะไรว้าว้าเฮ้อ
อาจารย์อาจารย์ อาจารย์อาจารย์ศึกษา
เก่า
มากี่เดือน
ไม่มีเหรอมัน ยกเอาออกนอกเหล็กนะ
อ่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม ไป กราวกราวเลยกราว
อะไรกันเนี่ยว าง
เอายังทำกราว
วางชั้นนะเราก็ลุยงานกันต่อเลยทีครับ
ยกขึ้นบนเนาะ เอาไปทำทำกราวดิ
ไปเก้าบ่
อืม
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
นี่เหล็ก นู่นน่ะ
เดี๋ยว
เออ
เอาไป
อะไรครับอยากได้อะไร
กราว
มันได้เก้า
โอ้โทรศัพท์พี่บ่าว
กราว
เอายิงไว้นี่เนาะ
เออ ไม่ได้มันไม่มีเลยไว้ เลยไว้ก็ไม่มีทำไง เอาเฮียต้องดูพระเอาครับผม
ได้ข่าว ได้ข่าวว่า
มันมีขายอยู่นะพี่บ่าว
ไปดำน้ำนี่
ตัวขยายอ่ะ
ฮะ
ตัวขยายที่มาติดตั้งหน้าดิน
โอ้เอาตามนี้แหละ นี่หนึ่งต่อหนึ่งเลยแหละ เอาแบบเดียวทางเลย
ไงเอาตัวไหน
ระวังโทรศัพท์เรานะ
กราบกราบกราบ
เสียบไปนู่นบ่
เออ ยกโครงแล้วยกโครงขึ้นโครงแล้ว
ฮะอะไรนะ
ขึ้นโครงขึ้นโครง
อ๋อขึ้นโครงบอกโอเค
มันไกลมากเลยกราบวะ ปัก เดี๋ยว
เดี๋ยวไปทางโน้น
ไป
แต่กาวเราต้องให้มันเส้นใหญ่กว่านี้เนาะ
เดี๋ยว
ไฟมันไปไม่เต็มหรือเปล่ามันเลยแบบ
ไงไงไม่ไงหมูว่าเปอะลือไหนลือไหน ไหนลือไป แต่ว่าลิกเยอะเลยไปเยอะเลย
ตบอลไม่รู้วะ
เออน่า เดี๋ยวตู้ป่วยดู
จะหนักหนาเลย
ติ๊บ ติ๊บติ๊บติ๊บ
ตอนนี้ก็หนักหนาเลย
ย้อนเนาะย้อนแสงมุมนี้
ปัดแน่เลยแน่มันแน่หลอกนะ มาชัว
มุมนี้ย้อนแสงยังแม่เตรียมมาเป็นแอดมินให้พ่อหน่อยนะกล้องมันย้อนแสง
เออตอนนั้นนะ
เออหาหาแน่เกมไม่ตั้งเลยไม่เลย
สวยงามไม่มีใครเห็น
ไป อย่าบังอย่าบังกล้องรีไวล์ใครนะ รีไวล์ใครต้องยุบเลยหน่อย
เล่นไหวบอกกองเจ้า
รีไวล์ รีไวล์
แม่แม่เอาถุงมือมาให้พ่อด้วย
เอ้ย
หลังจากกินข้าวเนี่ย
ถุงมืออยู่ตรงนั้น
คอยตกใจเลยพี่บ่าว
อ่าอ่ามีถุงมือคือจับ เอาเส้นอยู่นอกในแล้วเอาเรือ
ไม่ตรงไหน
เส้นจับมือจับ
โอเคครับทุกท่านเดี๋ยวขึ้นไป
เอานี่เดียวเอานี่เดียวพอ เอานี่เดียวพอให้มันนี่เดียวพอนี่
ทำไมมันเหมือนจะล้ม
ไม่เอานั่งร้านบอกฝั่งโน้นเหรอ
อันนี้เจ็ดพันอันนี้
บางบาง
ไอ้อันนี้สังกี
จากไหนก็ได้
เออเอา อันนี้เห็นแล้วเนี่ย
ของอะไร
ห้าเซนห้าเซน
กี่บาท
ไปห้าเซนเอา
พี่บ่าว
ไป
ฝั่งนั้นไม่เอานั่งร้านบอก
เอาถ่ายอยู่บ่
เอาได้ได้
ใช่
พี่บ่าวบอกว่าบันไดก็ได้
ไปห้าเซน
ไปเอาฝั่งไหนก่อนเชื่อมฝั่งไหนก่อน
อ่ะนี่
นี่ก่อนเนาะ
เอาไป
ไป
ประมาณห้าเซนนะ ห้าเซนพอแล้ววะ ได้แล้ว
เอาเส้นไหนพี่บ่าว
นะ เดี๋ยวเอาไว้คิดในอ่ะ
กินได้บ่
เออ
มันจะมันเพิ่มเลยนะครับ
ไป
แต่ตรงนี้เดี๋ยวเชือก
นี่เหรอ
โอ้โห
เออ
กรอบในกรอบนอก
เออ
ต้องขึ้นไปจับตรงกลางหรือเปล่า
นี่เหรอ
ในน่าจะนะ
ไหนเอาเอายังไง
ไหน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 
นี่บอก เดี๋ยว นี่เหรอ
ไหนขีด
โอเค
นู่นหรือเปล่าตัวนู้นไหม
เออ
ตัวนอกไหม
เดี๋ยว ปั๊บเดี๋ยวนะมีเป
ตัวในตัวนอกไม่รู้
เปมีเป
พ่อฟื้น
เอาเนี่ยเอาเอากิน
ตัวนอกตัวนู้น
นอก
เออ
นี่จะกินเนี่ยเนี่ยเอาเลย
พี่บ่าวอันนี้ตัวนอกบอก
ประมาณนี้
นะ
อันนี้ตัวนอกบอก
นั่นแหละนั่นแหละ
ในบอก
เออ เอาเลย
ตรงหรือยังนี่
เอาเลยเอาเลย
ตรงนี้บอก
เอาเลยเลยเนาะ
ไม่ขึ้นมาแล้ว
มันต่อลงมา
ฮะตั้งเลย อืม
สวัสดี
เออหนักเลยตายแล้วนะ
ขอบเตา ขอบหน้า
เอา
เจ็บอ่ะนะ
อ่ะ
ก็ก็ถึง
อ่ะจับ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 
จะปีนมาถึงแล้ว
อ่ะ เอ๊ะ อุ้ย อุ้ย ตา
ก็ตาบ่
โอ้
แว่นตา
ตาเลย อ่ะ
อ้าว
มาไหมเดี๋ยวค่อยค่อยเชื่อมก็ได้มั้ง
แบ่งแว่นเอาแว่นตาให้ลุงบ่าวหน่อยเอิร์ธ
อ่ะ เอ๊ะ มันเชื่อมอยู่อ่ะมันไม่เก่งว่ะ
อันนี้
มันหายแล้วมันเข้าตาแล้ว
ก็ตาบ่
เหล็กมีเข้าตาไปเลยหรอ จอด
ขีดที่สองพี่บ่าว
ก็ไม่เอาแว่นมา
อ่ะ
ขีดที่สอง
อ่าที่อยู่นอกเลย
อันนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จับไอ้นั่นไว้นะลูกมันเงื้องนะ
เดี๋ยวเลย
ฮะ
ระวังมันเงื้องนะ
ดีมั้งเอามาได้ เฮ้ยเดี๋ยว อ่า เดี๋ยวเลย ช่วย โอ้มาทานมาทาน ได้ขึ้นนะได้ขึ้นนะ
ไม่ดีบอก
อีก เออเดี๋ยวเดี๋ยวจับนะจับนะจะ
ได้เหรอ
ใส่เสื้อเขียวแล้วหิวมะม่วงเลย
เอาเฮ้ยเอาหัว พี่นายจะขึ้นแล้วบอก
ฮะ
ขึ้นตรงนี้บอก
เชื่อมได้ไหม
ได้หรือเปล่า
เอาเลยว่ะ
ได้เนาะ
เลยเลยเลย
ใต้ลงแล้ว
เฮ้ยตาลบสิ
แบบนี้
เออ
เออตาตา
เอาแว่นไหม
ตามตาเนี่ย
อยู่ใกล้นี่โอเค
ไม่รู้จะยืนเป็นพระเอกเสื้อเขียวอยู่นั่นแหละ
ใครวะ ใส่แล้ว ใครวะ
กระทบหมดเลยไปดีกว่า
ก็เขียวหลายคนเลยทีนี้
ให้เหลือพี่เอกคนเดียวดีกว่า อ้าวพี่เอกเป็นคนรับไปนะเมื่อกี้นี่
รู้อยู่ว่าไอ้นั่นมันไอ้นี่ใส่เนาะก็ยังจะยืน action เหรอ
อย่างสวยอย่างสวย
เอาดูโทรศัพท์ตัวเองดึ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 งน่ะ
ว่า มาแน่
ฮะ
เอาตรงกลางมาตรงกลางเนี่ยมันหล่นใส่หัว ตรงกลางเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตั้งหน่อย ล็อกเอามันหล่นใส่หัว
ลมมันตีมันทางนี้เด้อระวังเข้าตา
ล็อกใส่กลาง
ตายแล้วมันจะฟันแผล
เนาะ
แม่แบบมันไม่มี
มาก่อนดีกว่า
ระวังเชือกเด้อนะ
เชือกเชือกเชือกติด
เชือกเชือกใจเชือก
อ่ะพี่เอิร์ธ
เชือก
เชือกเชือกเชือก
ได้แล้ว
อย่าขึ้นไปเชื่อมมาตรงกลางเนาะเดี๋ยวมันหล่นใส่หัว
เอาอยู่ล็อกล็อกเลยดีได้
ได้ยัง
ล็อกดีๆเลยใช่ไหม
เอาให้อยู่เลย
ได้แล้ว
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
อะไรต้องเลย
สวัสดีค่ะ